สามประเด็นนะครับที่ผมบอกเลยว่าวันนี้เป็นศึกวันแดงเดือดในตลาดคริปโตจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กัน ในตัวคลิปนี้ พูดไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับวันนี้มีทั้งหมดสามประเด็นหลักๆนะครับที่ตลาดคริปโตได้เกิดการ แดงเดือดนะครับหรือสีแดงเลือดเลย มันมีทั้งหมดสามประเด็นนะครับในสยามบล็อกเชน ซึ่ง ความรู้สึกของผมนะครับว่า ตลาดเป็นสีแดงเนี่ย มัน มัน make sense ไหมนะครับมัน make sense ไหมกับที่ข่าวนี้ให้ นะครับทั้งสามประเด็นวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กันอ่ะมาประเด็นแรกนะครับเรื่องของ การ ที่เฟดนะครับปล่อยข่าวเสียออกมานะครับว่าในช่วงประมาณกลางปีนะครับจะมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ย นะครับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะที่พูดกันเนี่ยนะครับพูดเอาไว้ตั้งแต่เดือนไหนแล้วกันยายนนะครับที่ตลาดคริปโตอยู่ดีๆก็กลายเป็นสีแดง ฉะนั้นตรงนี้นะครับคุณก็ต้องใช้ make sense make sense นะครับมองดูว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่า ข่าวนี้ ไร้สาระนะครับไร้สาระมาก อ้าวบอกว่าไร้สาระแล้วทำไมนักลงทุนเกิดการแพนิคเนี่ย อันนี้เป็นประเด็นที่ตอบง่ายมากนะครับอ่ะมาอย่างที่สองนะครับเขาตอบว่าอะไรนะครับการประท้วงในคาซัคสถานนะครับ การประท้วงครั้งนี้นะครับทำให้ อ่าเรื่องของการขุดนะครับ Bitcoin เนี่ยหยุดชะงักลง นะครับ และก็ ในประเทศนะครับก็ สั่งนะครับที่จะหยุดเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้มีการปลุกปั่นการประท้วงนะครับและเหตุนี้ทำให้กำลังการผลิตของ Bitcoin ลดลง อ่ะเป็นประเด็นที่สองนะครับที่น่าสนใจอ่ะมาประเด็นที่สามนะครับเรื่องของ Bitcoin ร่วงทะลุแนวรับที่สำคัญใครเป็นคน ให้ข้อมูลนี้นะครับชื่อมาร์คนิวตันนะครับกรรมการผู้จัดการของ Fastas นะครับ Global Advisor นะครับได้กล่าวว่า Bitcoin ร่วงทะลุไปถึง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับและก็เราจะเห็นนะครับว่า Bitcoin เนี่ยได้ร่วงลงมาระดับต่ำเนี่ยในเดือนกันยาที่ สี่พัน อ่า สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับก็ ถือว่าใกล้ๆแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหตุที่ เขาก็เอามาสรุปกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย Bitcoin ที่ราคาร่วงลงเนี่ย นะครับเพราะมันต่ำกว่าแนวรับแล้วนะครับแล้วก็มันไม่มีคนที่จะเข้ามาเทรดเอาแหละ สามสถานการณ์เนี้ย สมเหตุสมผลหรือไม่ นะครับที่นักลงทุนจะแพนิคเบื้องหลังเป็นยังไงเอาตามข้อมูลที่ผมเคยทำข่าวไว้ อาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับไปดูข้อมูลกราฟข้อมูลอะไรพวกนี้ แต่เอาล่ะนะครับวันนี้มันมีหลายข้อมูลนะครับที่ออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ย สามเหตุผลเนี้ย มัน uncommon sense นะครับมันไม่ make sense เลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ ที่ตลาดคริปโตเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ผมต้องบอกงี้ นะครับว่า โดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นข่าวเก่าเลย เอาเอาเรื่องข่าวที่มันสดที่สุดคือคาซัคสถานนะครับและผมคิดว่า ไม่น่าจะ สร้างความปั่นป่วนให้ตลาดคริปโตขนาดนั้นนะครับโดยที่ หลักๆแล้วนะครับเรื่องของตลาดคริปโตที่มันร่วงอย่างนั้นเนี่ยมันมีสาเหตุนะครับคือเรื่องของเงินก้อนนั่นเอง ผมพูดอย่างนี้นะว่าเงินก้อนน่ะนะครับผมบอกแล้วนะในคลิปตอนวันปีใหม่นะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ดน่ะคุณจะเจออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่คุณต้องเจอนะครับคือปัญหาเรื่องของ เงินนะครับตอนนี้มันมีเงิน ที่นะครับอยู่ในระบบเนี่ยไม่กี่ก้อน นะครับ ไม่กี่ก้อน แล้วปัญหาก็คือว่า เออมันสร้างกระแสขึ้นมานะครับเพื่อจะเอาเงินเข้าไปเติม ใน กระแสต่างๆเนี่ย มันก็มีเงินไม่กี่ก้อน นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับทำให้ทุกคนเนี่ย มุ่งเข้าไปตลาดทุน นะครับมุ่งเข้าไปตลาดทุนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิด ปันสรรรายได้ของบริษัทเนี่ยน่าอย่างน้อยจะเจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเข้าไปตลาดทุน เนี่ยแหละนะทุกคนเข้าไปตลาดทุนหมดนะครับและ ทุกคนก็ต้องดูนะครับคนที่มีเงินมากๆเนี่ยเขาก็ต้องดูกระแสนะครับว่าตอนนี้แล้วสินทรัพย์ไปไปทางไหนนะครับเห็นไหมทองคำวันนี้ก็ ก็ราคาดีนะครับ ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาในการชิงเงินก้อนกันอยู่ นะครับหรือว่าเรื่องของเม็ดเงินกันอยู่ อันนี้ คือปัญหานะครับ ฉะนั้น มันทำให้ตอนนี้เข้าไปตลาดอื่นที่ไม่ใช่ตลาดคริปโตอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับและผมเชื่อว่า ในกลางเดือนมกราเนี่ยน่าจะมีจังหวะที่เข้ามาในตลาดคริปโตบ้าง นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่า พวกกลุ่มนักลงทุนหรือมหาเศรษฐีเขาเล่นกันยังไงหรือว่านะครับ นั้นตอนนี้เป็นไปได้นะครับและผมย้ำเตือนนะว่าใครจะเล่นเหรียญใหญ่ๆเนี่ยในปีนี้คุณเสี่ยงมากเลย คุณต้องมีเงิน เขาเรียกว่า cash flow นะครับหรือเงินที่เป็นเงินเย็นที่เป็น cash flow เนี่ยของคุณพอ สำหรับอีกห้าปีอย่างน้อยนะครับกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นอ่ะ คุณต้องมีเงินพอ ถ้าเกิดคุณมีเงินไม่พอนะ โอ้ยคุณเล่นเหรียญใหญ่นะครับ คุณจะลำบากมากนะครับเพราะเหรียญใหญ่เนี่ยผลตอบแทนมันน้อย นะอย่าง Bitcoin เนี่ยคุณจะซื้อหนึ่งเหรียญน่ะ นะครับคุณต้องใช้เงินถึงล้านสองล้าน นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ว่าเริ่มลงทุนและกระจายไปเหรียญเล็ก นะครับเหรียญที่ไม่มีนักลงทุนตัวใหญ่ๆเข้าไปจุนจ้านนะครับเข้าไปควบคุมราคา มากเกินไปนะครับก็หาเหรียญที่มันเป็นต้นน้ำจริงๆนะครับที่ คุณจะสามารถที่จะลงทุนได้ในนั้นนะครับ ดังนั้น ทางช่องของเราก็ได้ทำหลักสูตรเหรียญต้นน้ำมา ก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับจุดประสงค์จริงๆอ่ะเนื้อหานะครับมันไม่ได้มีอะไร คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราต้องวัดใจ คนที่จะเข้าไป ร่วม เรียนกับเรานะครับเราจะแนะนำข้อมูลว่าลงทุนแบบไหน ต้องเป็นคอเดียวกัน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอามานะครับอยู่เอามาใครมาเข้ากลุ่มเรานะครับบอกจะลงทุนแบบนี้ คุณเห็นด้วยไหมบาง ร้อยแปดพันเก้านะครับถ้าเกิดไม่เสียเงินมาเรียนเขาก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่หรอกนะครับหรือว่าไม่ได้อยากจะเข้ามาในสังคมของเราด้วยนะครับนั้น เอ่อส่วนตัวนะ คุณจะรอดในคริปโตปี สองพันยี่สิบสอง ได้ บอกเลยว่าคุณต้องเรียนเหรียญต้นน้ำนะครับและคุณต้องทำใจด้วย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับหลายคนก็รู้อยู่แล้วเหรียญนะครับพอเวลามันโตไประดับหนึ่งมันเจออะไรนะครับฉะนั้น ผมบอกเลยมันต้องมีกลุ่มนะครับในการพูดคุยเพราะว่าทาง ห้องเรียนของเรามีการพูดคุยตลอดนะครับด้วยกันระหว่างสมาชิก คิดเห็นยังไงจัดการยังไงนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกสิบห้าวัน นะครับเปลี่ยนได้ทุกวันเลยสำหรับคริปโตมีความผันผวนสูงมาก ฉะนั้นผมจะ ทำกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ทิศทางของเหรียญต้นน้ำเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ส่วนตัวนะครับเราก็มีทีมงานนะครับในการช่วย การศึกษาพวกเหรียญต้นน้ำโดยเฉพาะนะครับอีกหน่อยเราจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง นะครับเพื่อจะทำการรับมือกับ สภาวะฟองสบู่ของคริปโตด้วยนะครับหลายคนก็ลงทุน SHIBA ไปก็ติดดอยนะครับแต่ส่วนตัวผมผมซื้อไว้ตั้งแต่แรกแล้วผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับไอ้ส่วนที่ผมมาเล่นตอนกลางๆเนี่ย ผมก็จัดสรรปันส่วน ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะครับก็ย้ำนะครับว่า เอ่อคนโทรมาหาผมเยอะนะครับฉะนั้น เอ่อ ผมต้องคัดคนคุยเหมือนกันนะครับ ก็คงไม่ได้คุยไปเรื่อยๆทั้งวันนะครับฉะนั้น เราก็เข้ามาเป็นผูกพันในครอบครัวของ COIN NEWS MOON นะครับเราก็มีการคุยกันเสมอ นะครับก็จะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยก็ได้แต่ฟังทิศทางยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับก็ผมขอคัดคนหน่อยละกันเอาล่ะนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะและผมก็หวังว่าท่านผู้ชม จะมูลไปด้วยกันนะกับ อ่า Crytocurrency นะครับ และเราก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนะครับกด กระดิ่งด้วยนะครับเรามีช่องทางที่ติดต่อเราได้นะครับคือหลายกลุ่มหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเราก็มีกลุ่มย่อยๆอีก กลุ่มย่อยๆอีกนะครับ เป็นเหรียญอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปได้ทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Crytocurrency นะครับ ตอนนี้ ผมหวังเลยนะว่ามันจะ go to the moon และผมมีเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่จะมาโฆษณา แต่ไม่ได้ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ผม นะครับแต่ผมต้องเน้นย้ำสุขภาพการเงินของสมาชิกด้วย นะใครจะเข้ามา ลองลงทุนนะครับเพราะเป็นเหรียญต้นน้ำนี่ ก็มาลงทุนได้ ผมแนะนำ นะครับแนะนำแต่ว่าไม่ได้ชี้ชวนหรือเชิญชวนว่ามันดี แต่ลองตัดสินใจเอาเองนะครับว่าคุณจะลงทุนในเหรียญพวกนี้คุณต้องรู้จักความเสี่ยงของมัน ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวจะพาเข้าไปในกลุ่มนะครับ เหรียญนี้ชื่อ SQADToken นะครับเป็นเหรียญโปรเจกต์นะครับต้นสังกัดเป็นทหารนะครับ จุดเด่นของมันมีอะไรบ้างอุปทานมีแค่สิบล้าน สิบล้านเหรียญนะครับราคาเริ่มต้น ศูนย์จุดสาม ตอนนี้ไปถึงหนึ่งดอลลาร์แล้ว นะครับก็ใครเทรดไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย มาดีแน่ นะครับ แล้วก็จุดเด่นๆของมันก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเอาไปบริจาคนะครับให้กับทหารผ่านศึกในประเทศอังกฤษ นะครับดังนั้นเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำเลย ใครอยากมาลงทุนนะครับศึกษาก่อนในกลุ่มแล้วค่อยตัดสินใจนะครับไม่ได้เชิญชวนด้วยไม่ได้บังคับ เอาเป็นว่าเหรียญไหนนะครับที่เป็นเหรียญต้นน้ำเนี่ย ก็ดีหมดนะครับแต่คุณต้องดูโปรเจกต์อยู่ข้างหลังนะครับเราก็เรื่องของ roadmap ก็ว่าเขาจะทำอะไรเพราะว่า roadmap ของเหรียญต้นน้ำเนี่ยตัวนี้ชื่อ SQADToken นะครับก็จะมีเรื่องของ อ่า Metaverse นะครับที่จะทำในปี สองพันยี่สิบสอง เสร็จดังนั้น ปี สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยรับรองนะครับเหรียญเนี่ยน่าจะมีอะไรขยับ ใหญ่ๆนะครับ movement ของราคาใหญ่ๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากเลย ที่ได้ติดตามชมด้วยกันและผมหวังว่า Bitcoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุน ของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ